อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เมืองจันทร์นะครับ เมืองจันทร์เมืองตราดเป็นเมืองแห่งผลไม้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าผลไม้มังคุด หรือราชินี ราชินีผลไม้นะครับ เอ่อเรามาทายกันนะครับว่าข้างในเนี่ย มันจะมีกี่ภู กรณีอย่างนี้เขาเรียกว่าหกภูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะหกภูนะครับ หกภู เอ่อเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าข้างในเนี่ยมันจะมีกี่ภู เราดูจากข้างนอกนี่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันมีกี่ภูนะครับ อย่างลูกนี้ครับลูกเล็กเนี่ย ท่านลองเดาซิว่ามีกี่ภู อ่า เดาเดาซิว่ามีกี่ภูข้างใน ผมบอกได้คำเดียวว่ามีเจ็ดภู ครับเจ็ดภูนะครับอ่ามาดูกันนะครับ ดูสิครับว่าจะมีเจ็ดภูอย่างที่ผมว่าไหม ลูกเล็กๆอย่างนี้ อ้าวออกมาแล้วครับ มีมือเดียวก็อย่างนี้แหละ อ้าวดูนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี่ครับภูเล็กๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับเจ็ดภูถูกต้องครับ อันนี้ลูกใหญ่มีหกภูนี่มีลูกเล็กมีเจ็ดภู เอาลูกต่อไปครับ กรณีอย่างนี้ท่านว่ามีกี่ภู อ่าท่านว่ามีกี่ภู ผมทายว่ามีหกภูนะครับ ข้างในมีหกภูอ่ามาดูกันครับ ดูซิว่าจะมีหกภูอย่างที่ผมทายไว้หรือเปล่านะครับ อ่ามือเดียวก็อย่างนี้แหละ ฮึบ ว้าว เละเลย อ้าวนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกภู นะครับหกภู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกภู อันนี้ลูกภูใหญ่หน่อย <laughs> อ้าวมาเฉลยกันครับทำไมถึงทายแม่นอย่างนี้ อันนี้ก็บอกหกภูก็ถูก นี่ครับหกภูก็ถูกทำไมถึงทายแม่นครับผมบอกเคล็ดลับให้นะครับ วิธีการดูพอเราได้มังคุดมาแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ตูดของมันนะครับ นี่ครับตูดของมันเป็นแบบนี้ นับไปเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับ อย่างนี้มีกี่ภู หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดอ้าวเจ็ดครับ เจ็ดกีบ ที่ตูดมันมีเจ็ดกีบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ที่ตูดมีเจ็ดกีบอ่ามันจะต้องมีเจ็ดภู อ่าคอยดูครับ ว่าจะมีเจ็ดภูไหมอ่ามีเจ็ดกีบนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกีบใช่ไหม อ้าวจะมีเจ็ดภูไหมอ้าวดูกัน ปึ๊บ อ้าวนับเลย เห็นไหมครับ มีเจ็ดมีเจ็ดภูไหม นี่ครับภู อย่างนี้เรียกภูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เห็นไหมครับครั้งนี้มีสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยกีบเล็กๆเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าข้างบนมีสองภู หกเจ็ดครับ อ่าใครไปเล่นทายเพื่อกับเพื่อนได้เลยนะครับ เนี่ยให้ดูที่ต้นให้ตูดของมัน ครับตูดมีกี่อันมันก็จะมีกี่ภู อย่างนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าอย่างนี้ก็ต้องมีเจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดภู อ่าอย่างนี้มีเจ็ดภูนะครับดูนะครับ จะมีเจ็ดภูเปล่าคอยดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเล็กๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับ มีเจ็ดภู เห็นไหมครับ มันจะทายได้แม่นแม่นถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ้าวไปเล่นไปลองไปทายกับเพื่อนดูนะครับอย่าไปบอกเคล็ดลับแล้วมาบอกกันที่หลังนะครับอันนี้แม่นมากแม่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมสวัสดีครับ